พระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อแปดบอกว่าขอเชิญชิมดูและจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขพี่น้องครับคำพยานนี้ได้บ่งให้เห็นว่าเขาได้ชิมและได้เห็นและประสบการณ์กับความแสนดีของพระเจ้าผมเชื่อว่าคำพยานนี้จะหนุนใจให้พี่น้องเกิดความเชื่อและคาดหวังว่าสิ่งดีที่พระเจ้ามีให้แก่พี่น้องจะเกิดขึ้นความสำเร็จการทะลุทะลวงการอัศจรรย์การรักษาโรคอะไรต่างๆนะครับพี่น้องจะได้ชิมและได้เห็นความแสนดีของพระเจ้าเหมือนกับผู้ที่เป็นพยานนี้นะครับขอเชิญฟังคำพยานขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าผมอนงค์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วแต่ผมก็เป็นโรคร้ายนะครับ ซึ่งต้องผ่าตัดไตไปข้างหนึ่งแล้ว ก็รักษามาเรื่อยๆ ก็มาได้จากคุณอ้วนเนี่ยนะครับ แล้วก็ลูกๆเนี่ย ก็ให้พยายามนึกถึงพระเจ้าอะไรเงี้ยนะ ซึ่งผมฮะนะฮะชีวิตผมอะตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนี่ยนะ ไม่เคยสันทัดเรื่องนี้ก็ได้กับ คุณอ้วน และลูกๆเนี่ยนะฮะก็ช่วยกัน พร่ำภาวนาให้เรา นึกถึงพระเจ้านะครับ ผมก็เมื่อได้ฟังจากพวกเขาแล้วผมก็ปฏิบัติตามเขานะฮะ เพิ่งปฏิบัติด้วยก็ยังไม่นานนะฮะ ก็ ก็นึกถึงพระเจ้าไป ว่าขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่ผมเป็นอยู่เนี่ยนะฮะ ขอให้อย่างน้อยก็ขอให้มันหายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขอพรมา ก็ทำให้ผมเนี่ยดีขึ้นนะฮะเมื่อระลึกถึงพระเจ้าผมก็ดีขึ้นก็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 ได้ได้ได้รู้ได้เห็นผลที่จากแพทย์เขาบอกมาเนี่ยนะครับ หนึ่งไอ้จุดดำๆที่มันเป็นอันตรายกับปอดผมเนี่ยนะฮะ มันก็เริ่มจาง หายไป แล้วก็เหลือเป็นส่วนน้อยแล้วนะฮะ ก็ รู้สึกว่าก็ดีใจนะฮะดีใจมาก คือไอ้โรคนี้ก็ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกครับ <laughs> นะฮะ ขอบคุณพระเจ้าด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำเทศนาหรือฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเยซูทรงมาบังเกิดในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วเพื่อประทานชีวิตให้แก่ คนทั้งหลาย ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และประทานอิสรภาพให้มีชัยชนะและเป็นไทหนังสือยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องครับขออยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมและท่านจะมีชีวิตใหม่และมีชีวิตในสวรรค์นิรันดร์กาลความบาปของท่านจะได้รับการยกโทษคำสาปแช่งถูกปลดปล่อยและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาอยู่ในชีวิตของท่านและช่วยท่านมีชัยชนะและท่านจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ เมื่อลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกต้อนรับพระองค์เข้ามา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้จัดสรรหา นำทาง เป็นพระเจ้า และเป็นผู้ทำลายโซ่ตรวน ในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักลูกก่อน ลูกจะติดตามพระองค์รับใช้พระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคริสตจักรหรือในการฟื้นฟูนะครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากๆนะครับจำไว้นะครับว่าพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ